ว้ายโหยดูสิ มาแต่ไกลเอ้ย นี่ Spider-Man ตามมา โอ้โหทำไมพุ่งลงมาเลยเนี่ย อ่า ทุกคนวันนี้เรามาเจอกันนะครับ นี่รถไดบรรทุกกับรถไดโนเสาร์นะครับ บรรทุกเหล่าฮีโร่มานะครับ อันนี้กำลังจะขนลงน้ำนั่นเองนะครับ นี่ดูสิปืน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 โอ้โห แสดงว่าหนักนะครับ รถวิ่งไม่ออกยางรั่วหรือเปล่าเนี่ย โอ้โหดู นี่ ลงน้ำแล้วลงแล้ว โอ้โหหัวขมำลงทรายแล้วครับเนี่ยขึ้นมาใหม่ขึ้นมาใหม่เอ้า โอ้โหนี่เลยครับ
โอ้ยตกรถอันนี้ก็มาแรงเกิน ลืมเลย เบรกหัวทิ่มเลยเนี่ย โอ้โห ลงรุนแรงมาก โอ้โห น้ำ โอ้โห
โอ้โหดูสินอนกันเลี่ยราดเลยนะเนี่ย โอ้โห
โอ้โหรถแรงมาแรงมาแรงหลบนะหลบนะมันจะชนเขาแล้วโอ้ยโอ้ยไม่ไปแล้วเนี่ยโอ้ย
เนี่ย โอ้โหนอนกันสบายใจเฉิมเลยเนี่ย โอ้โห ดูสิใช่ไอ้โอ้ย Venom มาแต่ไกลเลย กระโดดมายังไงเนี่ย นี่แล้ว Spider-Man โอ้โห Spider-Man ก็ตามมาโอ้โหพุ่งมาตาม Venom ไปนะเนี่ย
ตอนนี้นะฮะกำลังว่ายน้ำแข่งกันอยู่ฮะ Aquaman นำหน้านะครับ โอ้โหโอ้โหดูเดือดมากเลย โอ้โห น้ำก็ไหลแรงมากเลยครับ
โอ้โห สมแล้วนะครับ Aquaman เป็นเบอร์หนึ่งแห่งท้องสมุทรนี่แล้ว Venom ตามมาสองเดอะ Hulk ตามมาที่สามนะครับ โอ้โห เราเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ